คันนี้ครับกระบะ Prerunner ครับยกสูงเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดครับโฉมปี สองพันสิบห้า ครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้รายละเอียดของตัวด้านข้างครับได้แม็กของตัว ที อี สามสิบเจ็ด ครับแม็กสีดำขนาด สิบแปด นิ้วครับรถสภาพเดิมๆสวยๆพร้อมบันไดด้านข้างครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับของตัวเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ตัว Vnturbo เลย รายละเอียดของตัวกระจกด้านข้างมองข้างเป็นกระจกพับเป็นไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับภายในลูกค้าจะได้ของตัวเบาะครับที่เป็นเบาะหนังเลยครับพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เกียร์แอร์เป็นแอร์ manual ครับระบบเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นซีดีธรรมดานะครับเกียร์เป็นเกียร์ห้าสปีดเลยเดี๋ยวเราพามาชมรายของรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองครับด้านหน้าเรามีรายละเอียดของตัวรถกระบะตัว Prerunner ยกสูง Smart Cab โฉมปี สองพันสิบห้า มานำเสนอครับกับ Toyota Vigo ครับ สองจุดห้า อี ครับ Prerunner Smart Cab ครับปีนี้เป็นปี สองพันสิบห้า ครับเลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับราคารถครับอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดที่กำลังมองหารายละเอียดของตัวรถกระบะ Prerunner Smart Cab เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดโฉมปี สองพันสิบห้า สภาพสวยๆพร้อมล้อแต่ง ที อี สามสิบเจ็ด ขนาด สิบแปด นิ้วเนี่ยคันนี้ครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด ครับแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวด้านหน้าครับในส่วนของตัวโคมไฟลูกค้าจะได้ไฟที่เป็นตัว multi-reflector ครับด้านในจะเป็นหลอดไฟหลอดไส้ฮาโลเจนเลยลายของตัวไฟฝั่งขวาครับหลอดไส้ไฟเลี้ยวเป็นสีส้มเลยครับสภาพเดิมๆโคมไฟไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวครับสกินขอบของตัวคิ้วด้านบนครับตัดด้วยลายของตัวขอบโครเมียมเดิมๆเลยกระจังด้านหน้าครับสามชั้นของตัวสีเทาครับของตัวที่เป็นอ่ากระจังหน้าของตัวกรอบโครเมียมมีให้ครบครับโลโก้หรือแบชของตัวโตโยต้ายังมีให้ชัดเจนเลยกระจังด้านหน้าของตัวโฉมตัววีโก้คันนี้จะทำกระจังด้านหน้าที่เป็นขอบโครเมียมตัดด้านในที่เป็นพลาสติกสีเทาสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้ลายของตัวโคมไฟครับฝั่งซ้ายด้านในหลอดไฟฮาโลเจนครับพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างที่เป็นหลอดไส้สีส้มเลยโคมไฟด้านหน้าสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยขูดขีดหรือรอยแตกหักแตกร้าวนะครับในส่วนของตัวลายของตัวโคมสภาพใสๆสวยๆครับคันนี้ ลูกค้าจะได้ลายของตัวไฟตัดหมอกด้านหน้าคู่หน้ามานะครับลายของตัวกระจังด้านหน้าช่องรับลมครับ พลาสติกสีดำสภาพเดิมๆไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับในส่วนตัวไฟตัดหมอกสภาพของหลอดไฟเดิมๆสวยๆครับคันนี้ รายละเอียดของตัวเลขทะเบียนคันนี้ครับเดี๋ยวผมทำการโอเลขทะเบียนคันนี้ให้เป็นของทางกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวฝากระโปรงด้านหน้าด้วยกันครับ ฝากระโปรงด้านหน้าครับสภาพเหมือนเดิมนะครับสวยๆไม่มีรอยบุบหรือรอยลักยิ้มสามเหลี่ยม curve ของตัวฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยบุบนะครับให้ดูริ้วรอยของตัวฝากระโปรงคันนี้จะเจาะในส่วนตัวฝากระโปรงด้านหน้าครับเพื่อระบายในส่วนตัวระบบของตัวเทอร์โบนะครับถึงต้องมีอะไรของตัวช่องระบายของอากาศของตัวระบบเครื่องยนต์ที่เป็นตัว วี เอ็น Turbo รายละเอียดของตัวฝากระโปรงด้านหน้าสภาพเดิมๆสวยๆเลยไม่มีรอยชนโครงสร้างครับเพชรยนต์การันตีในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรามีการันตีดูแลหลังการขายอยู่แล้วครับต่อมารายละเอียดของตัวกระจังด้านหน้าแนบชิดติดปกตินะครับไม่มีรอยแก็บนะครับ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าครับล้อลูกค้าจะได้ในของตัวล้อครับที่เป็นตัว ที อี สามสิบเจ็ด ครับขนาด สิบแปด นิ้วน็อตหกรูด้านหน้าเบรกดิฟครับพร้อมกับฝาครอบที่เป็นตัว Brembo ครับ รายละเอียดของตัวยางหน้ากว้างอยู่ที่ สองหกห้า นะครับความหนาอยู่ที่ หกสิบ เป็นยาง อาร์ สิบแปด ลายของตัวปียางปีนี้อยู่ที่ปี สองพันยี่สิบสอง เลย รถสภาพใหม่ๆครับพร้อมกับรายของตัวยางปีใหม่ๆเหมือนกันครับรายละเอียดของตัวปียางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับให้ดูรายละเอียดของตัวยางก่อน ในส่วนของตัว หน้ายางนะครับสภาพเดิมๆไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวนะครับลายของตัวแม็กสภาพเดิมๆสวยๆครับคันนี้ ไม่มีรอยของการปีนฟุตบาทของตัวแม็กนะครับอาจจะมีริ้วรอยของการถลอกของตัวหัวน็อต ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนให้ถ้าลูกค้าต้องการนะครับอันนี้คือเป็นกรณีพิเศษเลยต่อมารายของตัว โช้คด้านหน้านะครับสภาพแห้งๆเดิมๆครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับเราทำการแค่ทำละล้างเฉยๆครับยังไม่ทำงาน refurb แก้ไขรายละเอียดปรับปรุงตรงนี้ครับต่อมาซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิมเลยโลโก้หรือแบชของตัว Hilux ด้านข้างครับพร้อมกับตัวที่เป็น nameplate ของตัว Vnturbo เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาดดีเซลขนาด สองจุดห้า ครับตัวที่เป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ของตัว Vnturbo แปรผันครับคันนี้รายละเอียดของตัวฟิล์มกระจกนะครับราวติดตั้งครับกระจกคันนี้เป็นด้านหน้า หกสิบ ด้านข้างเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยต่อมารายละเอียดของตัวกระจกครับกระจกแท้ๆเดิมๆนะครับจากศูนย์โตโยต้านะครับต้องมีสติ๊กเกอร์ nameplate ของตัวโลโก้ของตัวโตโยต้าอยู่ให้ชัดเจนนะครับ ผมขออนุญาตซูมให้ดูนิดนึง ต่อมาครับรายละเอียดของตัวกระจกมองข้างให้กระจกพับไฟฟ้าครับกรอบเป็นฝาโครเมียมมีไฟที่กระจกมองข้างตัดด้วยสกรีนขอบด้านล่างที่เป็นพลาสติกสีดำสวยๆเลยต่อมากันศาสตร์มีให้ประตูทั้งสองบานครับบันไดด้านข้างครับสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับด้ามจับของตัวประตูเป็นโครเมียมเดิมๆเลยกระจกแท้ๆเดิมๆครับจากศูนย์โตโยต้าเลยต่อมารายของตัวแผงประตูด้านในพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะครับ ตัดด้วยวัสดุ soft touch ที่เป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆด้ามจับเป็นพลาสติกสีดำเหมือนกันระบบ central lock ครับพร้อมกับเลยของตัวกระจกเลื่อนลงเป็นไฟฟ้า มีที่วางขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ครับพร้อมลำโพงด้านหน้าให้รายละเอียดของตัวหัวน็อตครับของตัวแผงประตูฝั่งซ้ายด้านหน้าสภาพเดิมๆนะครับ รอย body ของตัวงาน ไม่มีรอยของการชนโครงสร้างหรือการเก็บงานสีเพิ่มเติมมานะครับ tweeter ของตัวแผงประตูมีให้ทั้งสองฝั่งครับลูกยางขอบประตูสภาพเดิมๆสวยๆตะเข็บซิลิโคนด้านข้างครับให้ดูริ้วรอยของตัวแผงประตูด้านข้างสภาพเดิมๆลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ ในส่วนของตัวภายในมีด้ามจับของบุคคลขึ้นให้ทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นของบุคคลที่ขับ แล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้างคันนี้เราทำงานทำการแก้ไขอะไรของตัวงานเบาะให้ทางลูกค้าอยู่นะครับ ที่เป็นเบาะหนังเลย อันนี้ให้ลูกค้าดูสภาพเดิมๆเลยของตัวภายใน ว่าเราทำการ refurb แก้ไขอะไรของตัวงานเบาะให้นะครับ ให้เห็นรอย body โครงสร้างหัวสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยของการตัดต่อเชื่อมต่อในส่วนตัวโครงสร้างด้านล่าง ให้ดูรายของตัวภายใน มีที่กลางวางแก้วน้ำคอนโซลด้านหน้า กับบุคคลที่ขับให้สองฝั่งเลย ต่อมา รายของตัวแผงประตูคันนี้เป็นตัว Smart Cab ตัว Prerunner ยกสูงนะครับ แผงประตูขึ้นรูปพลาสติกสีดำมีลำโพงด้านหลังให้ครับ มีที่วางของเล็กๆน้อยๆครับ ในส่วนของตัว cab นะครับ โครงสร้างของตัว cab สภาพเหมือนเดิมเหมือนกันครับ ให้ดูหัวน็อตก่อน รอยโครงสร้างไม่มีการเก็บในของตัวงานสี หรือการถอดของตัวแผงประตูมารอย mark สียังอยู่เลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับผม คันนี้เรามาทำการรีวิวให้เห็นเลย เพราะเราทำการแก้ไข refurb อะไรของตัวงาน เก็บอะไรของตัวงานให้ ทุกส่วนครับตรงนี้ ต่อมาครับในส่วนของตัว body ครับของตัวโครงสร้างของตัวรถสภาพเดิมๆนะครับสวยๆครับคันนี้ให้ดูรอยเม็ดอาร์คก่อน ให้ดูรอยเม็ดอาร์คเลยกลมๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คกลมๆไม่มีรอยเว้าหรือการเชื่อมต่อโครงสร้างนะครับ สภาพสวยๆอ่ะผมพลัง ผมถอดให้ดูรอยเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆเลย ต่อมารายละเอียดของตัวภายในเบาะด้านหลังได้รายของตัวเบาะหนังที่เป็นสีดำนะครับ รายของตัวเบาะหนังเดิมๆเลยเบาะแท้ๆเดิมๆจากโรงงานมีพนักพิงที่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ครับ สีดำเหมือนกัน ในส่วนของตัวด้านหลัง มีในส่วนตัวชุดประแจแม่แรงให้ครบนะครับอ่าผมถอดให้ดูว่ามีในส่วนตัวชุดประแจแม่แรงด้านล่างให้ครบ ถ้าไม่มีผมทำการใส่ให้ ในส่วนตัวรายละเอียดของตัวล้อหลังด้านหลังครับต่อมาครับรายของตัวล้อด้านหลังได้แม็ก ที อี สามสิบเจ็ดแม็กหกก้านน็อตหกรูด้านหลังเป็นรายของตัวเบรกดัมนะครับยางของโก โกซิล่านะครับของตัวปี สองพันยี่สิบสอง เลย สภาพหน้ายางตัวแม็กเดิมๆสวยๆคันนี้อาจจะมีปีรอยฟุตบาทนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้เยอะรอยถลอกของตัวเศษหินนะครับแต่ว่าไม่น่าจะให้รอยของตัวการปีนฟุตบาท มีรอยของตัวขอบถลอกของตัวแม็กนิดหน่อยถือว่าน้อยมากคันนี้ ยางสภาพหน้ายางเดิมๆสวยๆนะครับรอยโครงสร้างแคสซี สภาพเดิมๆนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆทำการแค่ชำระล้างเฉยๆยังไม่ทำการเก็บอะไรของตัวงานปรับปรุงนะครับ ให้ดูโครงสร้างครับไม่มีรอยของการเชื่อมต่อตัดต่อซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมบังโคลนด้านหลังมีให้นะครับคันนี้ลายของตัวสติกเกอร์ของตัว Prerunner มีติดให้ครับด้านข้างทั้งสองฝั่งครับในส่วนตัวโคมไฟด้านหลังได้ใช้ของตัวไฟหลอดไส้ทั้งสามหลอดเลยไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟเบรกครับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยหลังโลโก้หรือแบชของตัว Toyota มีให้ครับพร้อมกับตัวด้ามจับของตัวเปิดตัวตัวท้ายหลังกระบะที่เป็นโครเมียมเลยตัวนี้โลโก้หรือแบชของตัว Hilux ตัว Type E มีให้ครบครับกับตัว โลโก้ของตัว Vigo Champ คันนี้ครับ ต่อมาลายของตัวโคมไฟคันนี้มีเพิ่มเติมมานะครับในส่วนของตัวไฟหลอดไฟดวงที่สามครับจะอยู่ด้านหลังของตัวท้ายกระบะซึ่งผมจะชอบมากว่าอะไรของตัว มีไฟเพิ่มเติมในกรณีที่เราทำการเบรกจะสามารถเห็นได้ชัดกว่ากรณีที่อยู่ด้านบนนะครับต่อมาโคมไฟครับท้ายด้านหลังนะครับสภาพเดิมๆนะครับหลอดไฟหลอดไส้ทั้งสามหลอดไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยแตกร้าวของตัวโคมไฟนะครับก็จะด้านหลัง สภาพเหมือนเดิมเหมือนกันครับ ไม่มีรอยของการชนโครงสร้างตัดขอบสกินด้านล่างที่เป็นโครเมียมเลยคันนี้ติดตั้งลายของตัวกล้องมาแล้วกล้องอันนี้คือกล้องที่ติดตั้งตรงกระจกตรงกระจกมองหลังนะครับเขาติดตั้งไว้เผื่อเราทำการที่ติดตั้งอะไรของตัวกระจกอ่ะกล้องด้านหน้ากับกล้องด้านหลังครับมองพร้อมกันห่างทางกระจก มองหลังนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจผมแถมให้ด้วยอันนี้ เป็นกรณีพิเศษเลยต่อมาล้ออะไรครับ ด้านล่างมีให้ให้ดูรอยโครงสร้างด้านล่างครับ สภาพเดิมๆไม่มีการ เชื่อมต่อโครงสร้างด้านล่าง รอยชำรุดของตัวน้ำมันโช้คครับแหนบทุกอย่างยังเป็นสภาพเหมือนเดิมปกติเลย ต่อมาอย่าผมทำการเปิดให้ดูลายของตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลัง ลายของตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังครับสภาพปิ๊บๆเลยคันนี้ ให้ดูริ้วรอยไม่มีครับหรือการบรรทุกของที่ค่อนข้างจะหนักไม่มีมีที่ยึดของทั้งหมดสามจุดซ้ายสามจุดขวาสามจุดครับแม็กไลเนอร์ของเดิมๆจากโรงงานของทางศูนย์โตโยต้าเลย ผมให้ดูริ้วรอยเลยไม่มีริ้วรอยของตัวแม็กไลเนอร์ขูดขีดหรือการบรรทุกของที่หนักนะครับรอยโครงสร้างด้านหลังรอยแม็กอาร์คเดิมๆหัวน็อตเดิมๆทุกอย่างโครงสร้างไม่มีการตัดต่อเชื่อมต่อนะครับ ผมลากให้ดูเลยลายของตัวงานของตัวบอดี้ด้านหลัง สภาพเหมือนเดิมหัวน็อตเดิมๆนะครับ ต่อมาครับลายของตัวฝั่งขวาสติกเกอร์มีให้ ล้อ ที อี สามสิบเจ็ด ขนาด สิบแปด นิ้วน็อตหกรูแม็กหกก้านด้านหลังเบรกดำยางปี สองพันยี่สิบสอง สภาพสวยๆเหมือนกันให้ดูริ้วรอยของตัวแม็กไม่มีปีนรอยฟุตบาทนะครับหน้ายางไม่มีรอยฉีกขาดเหมือนกันรอยแคสซีโครงสร้าง สภาพเหมือนเดิมสวยๆครับ อันนี้ไม่มีรอยของการตัดต่อเชื่อมต่อซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดบังโคลนมีให้ครบครับคันนี้ลายของตัวงานบอดี้เทาถังนะครับเดิมๆ บันไดด้านข้างมีให้ครับพร้อมกับตัวสติกเกอร์ของตัว ที อาร์ ดี Sportivo สวยๆครับคันนี้กระจกแท้ๆเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยครับ ต้องมี เอ็มเพของสติกเกอร์ติดของตัว Toyota ด้ามจับของประตูบานของคนที่ขับเป็นโครเมียมครับกระจกแท้ๆเดิมเหมือนกัน รายละเอียดของตัวกันสาดติดตั้งให้แล้วประตูทั้งสองบานครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างกรอบเป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างกระจกพับเป็นพับไฟฟ้าโลโก้แบชของตัว Hilux ตัวที่เป็น Vnturbo มีให้ครบ ล้อด้านหน้าครับ สภาพเดิมสวยๆเหมือนกันแม็กสิบแปดนิ้ว ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ให้ดูริ้วรอยของตัวหน้ายาง ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวของตัวยางนะครับ แม็ก ที อี สามสิบเจ็ด สวยๆเลยคันนี้ได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากพร้อมกับแม็กแต่งตัว ที อี สามสิบเจ็ด ขนาด สิบแปด นิ้วน็อตหกรูด้านหน้าแบกดิสด้านหลังแบกดัมฝาครอบ Brembo มีให้ปกติครบเลยครับคันนี้ ต่อมาลายของตัวโช้คด้านหน้านะครับสภาพเดิมๆสวยๆครับวันนี้ไม่มีรอยซึมรั่วหรือการถอดของตัวโช้คด้านหน้านะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยกระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมปกติครับ เดี๋ยวเราพามาชมอะไรของตัวด้านในรถด้วยกันครับคันนี้ลูกค้าจะได้กระจายของตัวกุญแจที่เป็นกุญแจของตัวสวัสดคีย์หรือกุญแจรีโมทนะครับคันนี้ให้ดูก่อนครับลายของตัวภายในครับขึ้นรูปด้วยพลาสติกสีดำเหมือนกัน สวยๆมีวัสดุซอฟต์พัท ที่เป็นเบาะผ้าหุ้มนะครับด้ามจับเป็นพลาสติกสีดำมีระบบของการล็อกกระจกครับ central lock แล้วก็ one touch auto auto อัตโนมัติของบานบุคคลที่ขับฝั่งซ้ายจะเป็นไฟฟ้าขึ้นลงปกติมีช่องใส่เล็กๆน้อยๆครับมีที่วาง ขวดน้ำครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรพร้อมกับลำโพงด้านหน้าให้ครับรอยโครงสร้างครับของตัวเสาด้านหน้านะครับให้ดูรอยหัวน็อตครับสวยๆเดิมๆโครงสร้างด้านหน้าไม่มีการ ตัดต่อเชื่อมต่อมานะครับให้ดูรอยหัวน็อตไม่มีการถอดมานะครับ tweeter แผงประตูมีให้ทั้งสองฝั่งเลย ในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวแคปคันนี้ให้ดูโครงสร้าง ของตัวแคปสวยๆ พลาสติกขึ้นรูปครับลำโพงมีให้พร้อมที่ใส่ของด้านข้างของตัวแคปนะครับให้ดูรอยโครงสร้างของตัวหัวน็อตของตัวกระบะแคปคันนี้นะครับรอยเป็นอาร์คกลมๆเดิมๆสวยๆเลยด้านล่าง ให้ดูหัวน็อตสภาพเดิมๆริ้วรอยของตัวงานไม่มีการเก็บหรือการเชื่อมต่อตัวงานนะครับให้ดู body ของตัวแผงประตู ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับสภาพเดิมๆตะเข็บซิลิโคนด้านข้างลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดรอยเปื่อยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังมีในส่วนตัว ชุดแม่แม่แรงมีให้นะครับครบ มีของส่วนตัวแม่แรงให้ประแจแม่แรงผมมีให้ครบล้ออะไรผมมีให้ครบเลย คันนี้อ่าทางที่ผมบอกไปเบื้องต้นทำการ เก็บรายของตัวงาน refurb นะครับ แก้ไขปรับปรุงอยู่เบาะในส่วนของตัวเบาะนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวล ถ้าคันนี้ติดตั้งเบาะแล้วค่อนข้างจะสวยมากครับคันนี้ เดี๋ยวผมทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์ก่อน ในส่วนตัวพวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้ รายละเอียดของตัวพวงมาลัย สามารถปรับได้สองทิศทาง พวงมาลัยสามารถปรับได้สองทิศทาง ด้านข้างสามารถที่จะพับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้า ปรับเลนกระจกได้ปกติเลย ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมีให้ คันนี้ครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบห้า ครับ ฝั่งซ้ายเป็นวัดรอบตรงกลางเป็นความเร็วแล้วพร้อมกับอุณหภูมิของตัวห้องเครื่องและก็เกณฑ์น้ำมันที่เป็น ปริมาณของตัวน้ำมันนะครับ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นซีดีธรรมดาปกติครับ พร้อมกับพอร์ตของตัว ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้ แอร์เป็น manual เลย ด้านล่างมีพอร์ตของตัว power outlet ครับ ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ มีโลของการไล่ฝ้า มีปุ่ม power outlet ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ให้ให้ สอง พอร์ตนะครับ รายละเอียดของตัวเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาที่เป็น หก สปีดเลย มีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำครับ พร้อมเด็กมือเป็นมือเป็น manual เลย ยูบ็อก สวยๆเดิมๆนะครับคันนี้ฝาครอบเป็นพลาสติกเดิมๆ ในส่วนของตัว รายละเอียดของตัวที่บังแดด มีกระจกให้นะครับ มีที่ใส่แว่นตา ไฟคอนโซล ตรงกลางตรงหน้ารถครับ พร้อมกับแผงบังแดดของบุคคลบุคคลที่ขับ headroom อะไรของตัวฝ้าเพดานครับ สีเบจเดิมๆสวยๆครับ ไฟคอนโซลตรงกลางมีให้ด้ามจับของบุคคลที่นั่งด้านข้าง มีให้แค่ฝั่งเดียวนะครับ ของบุคคลที่ขับ ไม่มีให้นะครับ รถสภาพเดิมๆสวยๆ รถปี สองพันสิบห้า กับตัว Prerunner Smart Cab ตัวเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซล สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบห้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับ สามารถเข้ามาดูเรทรถได้ครับที่บริษัทรถยนต์เลย เดี๋ยวเราพาไปชมเลยตัวห้องเครื่องด้านหน้าเลยกันครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงดีเซลครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ลิตร หรือ สองพันห้าร้อย ซีซีครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นตัว อี โฟร์ ดี Common Rail ครับตัว Intercooler ระบบแปรผันนะครับ รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับสภาพรอบเครื่องครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับผมยังไม่ทำการชำระล้างห้องเครื่องให้เห็นสภาพเดิมๆก่อนว่ารอบเครื่องเดินนิ่งๆปกติฝาครอบเครื่องมีให้ครับเราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ลูกค้าครับทั้งหมดครับตรงนี้ไม่ต้องกังวล รายของตัวเครื่องยนต์ครับไม่มีการดัดแปลงในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับให้ดูรอย ซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องไม่มีนะครับ ฝากระโปรงสภาพเดิมๆอาจจะมีแค่คราบเศษฝุ่นเล็กน้อยแต่ให้ดูโครงสร้างไม่มีการชนโครงสร้างด้านหน้าหรือเชื่อมต่อนะครับหรือรอยบุบของการเคาะนะครับเพิ่มเติมมารอยแบ็คอาร์ค รอย body กลมๆเหมือนเดิมเลยสนุกความร้อนมีให้ครับคันนี้ฝั่งซ้าย หัวน็อตสภาพเดิมๆสวยๆรอยโครงสร้างด้านล่างชุดเบรก เอ บี เอส ไม่ให้เหมือนเดิมครับคานด้านหน้าไม่มีการตัดต่อนะครับเป็นยนต์บันตีส่วนโครงสร้างกันนะครับลูกค้าเรารถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเราซื้อรับซื้อคือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเรามี warranty ดูแลหลังการขายครับดูแลระบบของตัวเครื่องยนต์ครับระบบไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าสามสิบวันหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปครับตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลครับทางเราทำการดูแลให้หมดอยู่แล้วครับให้ดูก่อนว่าในเพจของตัว Toyota มีให้สติ๊กเกอร์มอกยังมีให้ปกตินะครับ รอยโครงสร้างด้านล่างสภาพเหมือนเดิมอาจจะมีแค่เศษฝุ่นเล็กน้อยผมทำการชำระล้างห้องเครื่องครับสีเฟือกภายในล้างช่วงล่างครับให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ รายละเอียดของตัวรถกระบะ Prerunner Smart Cab ยกสูงกับเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลขนาด สองจุดห้า ครับสามารถเข้ามาดูรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่กำลังมองหารายละเอียดของตัวรถกระบะ Prerunner Smart Cab โฉมปี สองพันสิบห้า กับเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลขนาด สองจุดห้า อี สภาพนางฟ้าเจ้าของแค่มือเดียวพร้อมกับ รายของตัวล้อแต่ง ที สามสิบเจ็ด ขนาด สิบแปด นิ้วครับกับตัว Toyota Vigo สองจุดห้า อี ครับ Prerunner Smart Cab ปี สองพันสิบห้า ครับคันนี้เลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับราคารถกับอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด ครับแยกหนึ่งมินบุรีกรุงเทพมหานครครับทุกอาชีพของลูกค้าตรงนี้สามารถออกรถได้อยู่แล้วครับผมลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับ คันนี้ครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเองครับตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดครับยังไงสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถหรือว่าไฟแนนซ์กับทางเซลเม้งได้ก่อนครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้เลยครับเซลเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามที่อยู่ของลูกค้าครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงขอฝากรายของตัวรถกระบะ Smart Cab ตัว Prerunner โฉมปี สองพันสิบห้า ครับกับเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลขนาด สองจุดห้า อี สภาพสวยๆพร้อมล้อแต่ง ที อี สามสิบเจ็ด ทั้ง สี่ วงในคันนี้ครับ ฝากกดไลค์แชร์นะครับกด Subscribe ครับกดติดตามนะครับเพื่อกำลังใจให้ทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะมือสองไว้ตรงนี้นะครับผม อี พี หน้าเรามีรถสวยๆนะครับรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับเรามานำเสนอให้ทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ